สวัสดีครับขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปวันนี้ มาแนะนำ ดาบ ทรงใบข้าว เราจะเปิดให้ดูเลย นี่ ทำจากเหล็ก K990 ก่อนอื่นเลยครับฝากกดติดตามเพจของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป แล้วก็ ช่อง YouTube ของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปหรือโทรมาได้เลยที่ 086-425-9942 หากสนใจสินค้า ของเรานะครับ อย่างที่บอกวันนี้เราจะให้ดูดาบทรงใบข้าวที่ทำจากเหล็ก K990 เหล็ก K990 เนี่ยเป็นเหล็กจากเยอรมันนะครับ ดูนะครับเราให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับเป็นดาบทรงใบข้าวครั้งที่แล้วเป็นดาบทรงเวียดนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นแบบ ชุดหวาย ถักหวายนะครับงานถักหวาย ถักละเอียด นี่ครับ นี่แล้วก็จะพันเชือกแดง ปลอกเนี่ย ทำจาก ไม้สักแล้วก็พันชุดหวาย เหมือนกัน แต่ที่ให้ดูเนี่ยเป็น ดาบทรงใบข้าวที่มีความยาว 19 นิ้วนะครับ19 นิ้วคือ ตัวใบดาบนะฮะตัวใบดาบเดี๋ยวเราจะ วางให้ดู เฉพาะตัวใบดาบ19 นิ้ว เราให้ดูกันชัดๆไปเลย ชัดไหมเอ่ย ชัดไหม ส่วนตัวอันนี้ ตัวด้ามจับ ความยาว 12 นิ้ว นะครับ 12 นิ้ว อันนี้เป็นออเดอร์ที่คุณลูกค้าสั่งมา แล้วเราก็ สั่งทำแล้วก็จัดส่ง รีบทำแล้วก็จัดส่งให้ นี่ครับสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยในเพจของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปหรือ ช่อง YouTube ของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับ เราก็มีข้อมูลแนะแนวอีกทีหนึ่งแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงคือทำไมทางล้านนาถึงเป็นดาบทรงใบข้าวนะครับดาบทรงใบข้าวเนี่ย ก็คือ เอาไว้ สำหรับนักรบ ที่เป็น ไซส์นี้นะไซส์นี้เป็นแบบหน่วยแบบ ทะลวงฟัน นี่ให้ดูสันด้วย เป็นหน่วยทะลวงฟัน ที่ต้องใช้ความคล่องตัวคล่องแคล่วในการหลบหลีกแล้วก็ น้ำหนักดาบ เป็นน้ำหนักที่พอดีคล่องตัวในการ รับมือคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อกรกับคู่ต่อสู้นะครับในนักรบสมัยก่อน เนี่ยประวัติก็มันมีประมาณนี้ครับ ก็ เราก็จะให้ดูกันอีกทีนึงดาบทรงใบข้าว นี่ครับ K990 เหล็กคุณภาพดีจากเยอรมันสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยที่ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับหรือโทรมาได้เลย 086-425-9940 นี่วิธีเก็บดาบ เอาไปนี้นะครับเอาสันดาบ ปึ๊บแล้วก็ค่อยๆเข้าไป ชุบเรียบร้อยครับ ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปของเรา สวัสดีครับ